หลุดมาแล้วเคส iPhone 13 และ iPhone 13 Pro มาดูกล้องหลังใหญ่กว่าเดิมอย่างชัดเจน อาจได้รับจอแสดงผล หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ProMotion iPhone 14 ที่จะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสอง อาจได้รับจอแสดงผล หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ProMotion ครบทุกรุ่น ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า หลุดมาแล้วเคส iPhone 13 และ iPhone 13 Pro มาดูกล้องหลังใหญ่กว่าเดิมอย่างชัดเจน ผู้ผลิตอุปกรณ์เสริมในประเทศจีน มักจะมีการผลิตเคสสำหรับ iPhone รุ่นใหม่ออกมาก่อนเสมอ และเคสสำหรับ iPhone 13 Series ก็ถูกผลิตออกมาแล้ว โดยใช้เครื่องดัมมี่เป็นต้นแบบ ซึ่งทำให้เราเห็นว่าโมดูลกล้องหลังของ iPhone 13 ทั้ง สี่ รุ่นมีขนาดใหญ่ขึ้นเมื่อเทียบกับ iPhone สิบสอง เมื่อนำเคสสำหรับ iPhone 13 ไปลองใส่ iPhone สิบสอง จะเห็นว่ามีช่องว่างของขอบกันชนกล้องใหญ่ขึ้นกว่าเล็กน้อย และมีการขยับขอบกันชนกล้องไปชิดซ้ายมากขึ้น แต่เมื่อลองนำเคสสำหรับ iPhone 13 Pro Max ไปวางทับ iPhone สิบสอง Pro Max จะเห็นว่ามีช่องว่างของขอบกันชนกล้องใหญ่ขึ้นอย่างชัดเจน คาดว่าจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่า Apple จะเปิดตัว iPhone 13 Series ในเดือนกันยายนนี้ โดยมีให้เลือกสี่รุ่น เหมือนเดิมได้แก่ iPhone 13 mini iPhone 13 iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max แต่ละรุ่นยังคงได้รับความจุในตัวเท่าเดิม ขนาดหน้าจอเท่าเดิม วางจำหน่ายในราคาเดิม แต่ได้รับการปรับปรุงชิปประมวลผลและระบบกล้องเป็นที่สำคัญ นอกจากนี้ iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max ยังถูกลือว่าจะมาพร้อมจอแสดงผลที่ให้อัตราการรีเฟรช หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ที่มา iPhone Hack iPhone 14 ที่จะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสอง อาจได้รับจอแสดงผล หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ProMotion ครบทุกรุ่น ถึงแม้ iPhone ในปีนี้ยังไม่ได้รับการเปิดตัวทางการ แต่ก็เชื่อกันว่าจะมีให้เลือกสี่รุ่นเหมือนเดิม ได้แก่ iPhone 13 mini iPhone 13 iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max ทั้งหมดยังคงใช้จอแสดงผลขนาดเท่าเดิม แต่ iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max จะพิเศษกว่าที่รองรับเทคโนโลยีการแสดงผล ProMotion ให้อัตราการรีเฟรชหน้าจอสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รายงานใหม่จาก The Elec แหล่งข่าวในเกาหลีใต้ ชี้ว่ามีความเป็นไปได้ที่ iPhone ในปี สองพันยี่สิบสอง หรือ iPhone 14 อาจได้รับจอแสดงผล หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ProMotion ครบทุกรุ่น แหล่งข่าวรายงานว่า ปัจจุบัน Samsung เป็นซัพพลายเออร์หลักในการจัดหาจอแสดงผล แอล ที พี โอ สำหรับ iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max ขณะที่ แอล จี รับหน้าที่จัดหาจอแสดงผล แอล ที พี เอส สำหรับ iPhone 13 mini และ iPhone 13 แต่ในปีหน้า แอล จี จะปรับปรุงสายการผลิตเพื่อจัดหาจอแสดงผลที่รองรับอัตราการรีเฟรช หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ให้กับ Apple และถ้ารายงานนี้ถูกต้อง ก็มีโอกาสสูงที่ iPhone 14 ทุกรุ่นจะได้รับจอแสดงผล หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ProMotion อย่างไรก็ตาม มีข่าวลือว่า iPhone ในปี สองพันยี่สิบสอง จะไม่มีรุ่นมินิอีกต่อไป โดยยังคงมีให้เลือกสี่รุ่นเหมือนเดิม แต่มี สอง ขนาดหน้าจอ แบ่งเป็น หกจุดหนึ่ง นิ้ว สอง รุ่น ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว สอง รุ่น โดยรุ่น High-End อาจถูกเจาะหลุมบนหน้าจอแทนการทำรอยบากเหมือนในรุ่นปัจจุบันที่มา MacRumors MacBook Pro รุ่นใหม่ขนาด สิบสี่ นิ้ว และ สิบหก นิ้ว จะเริ่มผลิตในไตรมาสที่ สาม อาจทันวางจำหน่ายในปลายปีนี้ ข่าวอัปเดตวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด มิงฉือกัว นักวิเคราะห์จาก ที เอฟ International Security ยืนยันว่ากระบวนการผลิต MacBook Pro รุ่นใหม่ขนาด สิบสี่ นิ้ว และ สิบหก นิ้ว จะเริ่มต้นไตรมาสที่ สาม ปีนี้ ในวงเล็บเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน และคาดว่าจะพร้อมเปิดตัวทางการภายในเดือนตุลาคมหรือพฤศจิกายนนี้ MacBook Pro รุ่นใหม่ถูกอ้างว่าจะมาพร้อมจอแสดงผล Mini แอล อี ดี ซึ่งอาจจะทำให้การจัดส่งมีความล่าช้าออกไปราวหนึ่งสัปดาห์ เนื่องจากปัญหาการขาดแคลนชิ้นส่วน รายงานก่อนหน้านี้อ้างว่า MacBook Pro รุ่นใหม่ขนาด สิบสี่ นิ้ว และ สิบหก นิ้ว จะได้รับการออกแบบใหม่ด้วยขอบตัวเครื่องแบนราบ ไม่มี Touch Bar แต่จะได้รับการเพิ่มพอร์ต Thunderbolt ยู เอส บี ซี เป็น สาม พอร์ต มีช่องอ่านการ์ด เอส ดี เอช ดี เอ็ม ไอ พอร์ต MagSafe สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ รองรับจอภาพภายนอกหลายจอ และจะได้รับชิปเซ็ตประมวลผลรุ่นใหม่จาก Apple Silicon ซึ่งเรียกว่า เอ็ม วัน เอ็กซ์ หรืออาจจะเป็น เอ็ม สอง ที่มา MacRumors MacBook Air รุ่นใหม่จะมีสีสันสดใสมาพร้อมชิป เอ็ม สอง วางจำหน่ายช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสอง D-Land เจ้าของบัญชี Twitter แอท ดี แลนด์ ดี เค ที อ้างว่า MacBook Air รุ่นใหม่จะมาพร้อมวางจำหน่ายในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสอง ที่ได้รับชิป เอ็ม วัน และสีสันสดใส ซึ่งสอดคล้องกับรายงานของจอห์นพอเซอร์ เจ้าของช่อง Fun Pack Tech บน YouTube ที่เชื่อว่า MacBook Air รุ่นใหม่จะมีสีสันสดใสแบบเดียวกับ iMac รุ่น ยี่สิบสี่ นิ้ว รายงานก่อนหน้านี้จากสำนักข่าว Bloomberg อ้างว่า Apple กำลังพัฒนา MacBook Air ระดับ High-End รุ่นใหม่ โดยวางตำแหน่งสูงกว่า MacBook Air ในรุ่นปัจจุบันที่ใช้ชิป เอ็ม วัน แต่ต่ำกว่า MacBook Pro โดยมาพร้อมชิปประมวลผลรุ่นใหม่ของ Apple ที่อัปเกรดจากรุ่น เอ็ม วัน นอกจากนี้ Bloomberg ยังคาดว่า MacBook Air ระดับ High-End รุ่นใหม่จะสามารถเปิดตัวได้อย่างเร็วที่สุดในช่วงครึ่งหลังของปีนี้หรือในปี สองพันยี่สิบสอง ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ แปลงโฉม iPhone แปด เสียหายให้ออกมาดูคล้าย iPhone สิบสอง ชมคลิป ยูทูบเบอร์ที่ใช้ชื่อ Tech Ninja แชร์คลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นถึงกระบวนการแปลงโฉม iPhone แปด ที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักให้กลายเป็น iPhone เครื่องใหม่ดูคล้าย iPhone สิบสอง iPhone แปด เครื่องเดิมได้รับความเสียหายทั่วบริเวณเท่าที่เห็นได้จากภายนอก ทั้งกระจกด้านหน้า แผงหลังตลอดจนส่วนขอบทำให้ Tech Ninja สั่งซื้อบอดี้ iPhone มาเปลี่ยนใหม่ด้วยตัวเอง และดูเหมือนบอดี้ใหม่จะไม่ได้รับมาจาก Apple เพราะมีดีไซน์ขอบแบนราบคล้ายกับ iPhone สิบสอง แต่ก็ไม่ใช่บอดี้ของ iPhone สิบสอง สิ่งที่ต้องทำคือ Tech Ninja แกะบอดี้ของ iPhone แปด เครื่องเดิม เพื่อที่จะย้ายส่วนประกอบทุกอย่างที่อยู่ภายในไปไว้ในบอดี้ใหม่ จนได้ iPhone แปด ที่ไม่เหมือนใคร เพราะมีดีไซน์คล้าย iPhone สิบสอง ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ วิธีใช้งานและตั้งค่าโหมดโฟกัสใน iPhone ที่รันบน iOS ห้า โหมดโฟกัสเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ใหม่ที่มาพร้อม iOS ห้า ระบบปฏิบัติการเวอร์ชันใหม่ล่าสุดของ iPhone ช่วยให้ผู้ใช้งานมีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบัน หรือแค่อยากจะปลีกตัวออกจากความวุ่นวายในโลกออนไลน์ โดยโหมดโฟกัสจะอนุญาตให้อุปกรณ์รับการแจ้งเตือนเฉพาะที่ผู้ใช้งานต้องการเท่านั้น เพื่อไม่ให้สิ่งใดมารบกวน สำหรับผู้ใช้ iPhone ที่เข้าร่วมโปรแกรมทดสอบของ Apple สามารถทดลองใช้โหมดโฟกัสได้แล้ว เพียงอัปเดตซอฟต์แวร์เป็น iOS ห้า เวอร์ชันเบต้า โดยมีวิธีใช้งานและตั้งค่าตามขั้นตอนต่อไปนี้ อาจจะดูคล้ายกับโหมดปิดเสียงหรือโหมดห้ามรบกวน Do Not Disturb แต่โหมดโฟกัสมีความยืดหยุ่นมากกว่านั้น เพราะผู้ใช้งานสามารถตั้งค่าและปรับแต่งโหมดโฟกัสให้แตกต่างกันได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Work Personal Sleep Driving Fitness Gaming Recording และ Custom วิธีเปิดใช้งานโหมดโฟกัส เปิดแอป Setting ใน iPhone ที่รันบน iOS ห้า แตะโฟกัส หน้าจอถัดมาจะพบกับโหมด Do Not Disturb ตามด้วยตัวเลือก Personal Sleep และ Work ซึ่งเป็นค่าเริ่มต้นของโหมดโฟกัส และยังสามารถเพิ่มได้อีกด้วยการแตะปุ่มบวกที่มุมบนขวา การตั้งค่าโหมดโฟกัส โหมดโฟกัสมาพร้อมตัวเลือก Work Personal Sleep Driving Fitness Gaming Reading และ Custom ซึ่งผู้ใช้งานสามารถเข้าไปในแต่ละตัวเลือกเพื่อตั้งค่ารูปแบบการแจ้งเตือนได้ ตัวอย่างเช่น Personal สามารถเข้าไปปิดการแจ้งเตือนทั้งหมด ยกเว้นสมาชิกในครอบครัวเป็นต้น แต่ก็ยังสามารถเพิ่มรายชื่อบุคคลอื่นที่ต้องการรับการแจ้งเตือนในโหมดนี้ได้ นอกจากนี้ยังสามารถตั้งค่าแอปพลิเคชันที่ต้องการรับแจ้งเตือนในโหมดโฟกัสที่เลือกได้เช่นกัน และยังมีตัวเลือก Time Sensitive Notification ให้เปิดหรือปิด ถ้าเปิดก็จะทำให้อุปกรณ์สามารถรับแจ้งเตือนที่สำคัญจากบุคคลหรือแอปได้ ถึงแม้จะเปิดโหมดโฟกัสก็ตาม ในการตั้งค่าโหมดโฟกัสยังมีตัวเลือก Share Across Device ที่ช่วยให้อุปกรณ์อื่นๆ ที่ใช้ iOS ห้า และบัญชีเดียวกัน เปิดโหมดโฟกัสแบบเดียวกันด้วย Focus Status แจ้งให้ผู้อื่นทราบว่าผู้ใช้งานอยู่ในโหมดโฟกัส โดยมีตัวเลือกให้ระบบตอบกลับอัตโนมัติทำงานได้ เพื่อแจ้งให้บุคคลที่ติดต่อเข้ามาทราบว่ากำลังปิดการแจ้งเตือน และยังมีตัวเลือก Phone Call ที่อนุญาตให้โทรซ้ำได้ ถ้าหากมีผู้โทรเข้ามาสองครั้งในช่วงเวลา สาม นาที การตั้งค่าหน้าจอโฮม เมื่อเปิดโหมดโฟกัส ผู้ใช้งานสามารถปรับแต่งลักษณะที่ปรากฏบนหน้าจอโฮมได้ดังนี้ ไปยังแอป Setting Focus เลือกโหมดโฟกัสที่ตั้งค่าไว้แล้ว และเลือก Home Screen ในส่วนของ Customization เปิดใช้งาน Custom Pages และเลือกหน้าด้วยแตะ Select Pages จากนั้นผู้ใช้งานสามารถตั้งค่าได้ว่า ต้องการให้ iPhone แสดงเฉพาะแอป หรือหน้าที่สำคัญจริง ๆ เมื่อเปิดโหมดโฟกัส ผู้ใช้งานยังสามารถตั้งค่าให้เปิดโหมดโฟกัสโดยอัตโนมัติได้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของฟีเจอร์ Smart Activation สามารถเปิดโหมดโฟกัสโดยอัตโนมัติตามตำแหน่งการใช้งานแอป และบริการอื่น ๆ ที่อุปกรณ์จดจำและเรียนรู้ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ Dim Lock Screen เมื่อเปิดใช้งานจะช่วยให้หน้าจอมืดลง หลังจากเปิดโหมดโฟกัส Delay Deliver ช่วยส่งการแจ้งเตือนจากแอป หรือบุคคลที่ติดต่อเข้ามาไปยัง Notification Center Hide Notification Bar ช่วยซ่อนป้ายการแจ้งเตือนบนหน้าจอโฮม วิธีเปิดโหมดโฟกัสอย่างรวดเร็ว หลังจากผู้ใช้งานปรับแต่งการตั้งค่าโหมดโฟกัสในรูปแบบต่างๆ แล้ว สามารถเปิดใช้งานได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องเข้าไปที่แอป Setting เพียงทำตามขั้นตอนเหล่านี้ เปิด Control Center บน iPhone จะพบปุ่มโฟกัสที่มีสัญลักษณ์ Do Not Disturb ในวงเล็บรูปพระจันทร์เสี้ยว แตะโฟกัสเพื่อเลือกโหมดที่ต้องการ แต่ถ้าแตะรูปพระจันทร์เสี้ยว จะเป็นการเปิดโหมดห้ามรบกวน หรือ Do Not Disturb การลบโหมดโฟกัส ถ้าหากผู้ใช้งานต้องการลบโหมดโฟกัสออกจาก iPhone ให้เข้าไปที่แอป Setting Focus แล้วเลือกโหมดโฟกัสที่ต้องการ จากนั้นเลื่อนลงไปที่ด้านล่างของหน้าจอ และแตะปุ่ม Delete Focus ที่มา iDownload Blog ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดคำไหนชื่อใดที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไปด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ